สวัสดีครับ สวัสดี FC อีหลาน้อยอิงสวัสดี FC สาวน้อยเป็นแพงครับ วันนี้วันที่ 30 ครับผม 30 ที่โดมมีงาน meeting นะครับเนาะ แต่ว่า <laughs> ผม นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4:50 นะครับ ผมจะไปใส่ครับ <laughs> กำลังออกจากบ้านนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปสอดใส่หรือว่าไปอยู่ใส่ ตามมาเบิ่งกันครับ นี่แหละครับ ก็ได้มาหอดจอดถึงนะครับ นี่เบิ่งเอาครับรถผู้ใดครับ รถผู้ใดครับ วุฒิเจริญทรัพย์นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปาดนี่ วันนี้วันที่30เนาะงาน meeting อยู่ที่โดมครับ เพิ่นก็สิ ได้เดินทางไป ให้กำลังใจอีหลาเนาะ นี่แต่ผมนี่แหละผมมาให้กำลังใจทีมงานในการเดินทางครับ บ่ได้ไปนะเพิ่นน่ะโอ้เนาะติดงานครับนี่แหละเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่เพิ่นนอนท่าครับผู้โดยสารบ่รู้จังไดตอนนี้เป็นเวลานี่ครับตี 5 ตี 5:30ครับ ตี 5:29 นาทีนะครับ ที่พาไป ลงไป เบิ่งเพิ่นครับ โอ้ เออ โอ้เปิดแฟลชได้ไหม
มาเด้นี่
เออ
มายัง
ไหนก็
ลงรถเด้อ
เอามาแอบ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 
มายัง
เออ
มาใส่
เอามาให้กำลังใจทีมงานนะ
ทีมงานเนี่ยไม่ได้เดินก็เดินแก่จะพวกเขานี่
ตี 5:30
ฮะ
ตี 5:30เลยออกจากบ้านตี
เอา
4ไปนี่
โอ้ย เป็นไหนมาเดือดมาออฟฟิศออฟฟิศกันสิ มันบ่ได้เป็นอย่างนี้พี่น้อง
เออ
หาเครื่องมาอย่างนี้แม่ ฮะ
เออ
น่าเด้
แต่เดี๋ยวได้ยินข่าวว่าสิเดินทางไป
อ๋อมาส่งค่าน้ำมันโอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพออเดมาส่งค่าน้ำมัน
โอ้ยแต่
แต่จริงไม่ได้ติดทางของพี่น้องนะครับนี่แหละคือกำลังใจนะครับเพิ่นก็ถึงแม้เพิ่นไม่ได้ไปเพิ่นก็ยังมีสนับสนุนนะครับนิดๆหน่อยๆนี่ค่าน้ำมันนะทีมงานมังสโล
เออ
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
โอ้โห
ร่ำรวยเนาะเอาเหล้ามานี่พี่น้องเห็นบ่นี่
เออ
ก็คือแค่ใส่กันนี่แล้วมาเรียนเราเอาอย่างมาฝากลูก
มาเนี่ย มา ตื่นแต่ตี 4พุ่นนี่ อย่าไป นี่คักหลายหน่อยโอ้เดี๋ยวเบิ่งเปิดรถก่อนอ๋อนี่ให้ก่อนนี่สิลืม
อะไร เว้นบ่ทันได้ขึ้นเดือนบ่ทันได้ลง ดาวบ่ทันได้เบิด
สิไปเฮ็ดงานเด้นี่
เออ ฮะ
อันนี้มันให้
อ๋อนี่ฝากลูกสาว
เพิ่น เออแต่ว่า ว่าสิเอาแนวเพิ่นมัก
อ๋อ เออ
ฝากไปอยู่ดอกมันหาบ่ทันมันหาซื้อบ่ทันเดี๋ยวเอามาใหม่ถ้ามันถูกอันนี้มันถูกแบนฮะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เออ <laughs> โอ้หน้าปกบ่
เออ เอาไปฝากลูกสาว
มืดเลยเด้อครับนี่ตีห้าตีห้าครึ่งยังบ่ทันแจ้งอยู่ นั่นล่ะ
ที่เดินทาง อีกหน่อยพุ่นแหละเราไปเฮ็ดงานไปว่า
เฮ็ดงานบ่คันมื้ออื่นบ่มีงานก็สิได้ไปนำอยู่มื้ออื่นมันเป็นงานเช้า
เออ นั่นแหล้ว งานยามมื้อเช้า
งานยามมื้อเช้าเลยก็สิประมาณนี้ล่ะ5-6 โมง
ไป8 โมง9 โมงพุ่นแหละสิเข้าไปอาบน้ำอยู่
บ่
แม่นบ่ได้เลยไปเลยดอกสิแวะเข้าบ้านไปอาบน้ำอยู่
เบิ่งออฟฟิศยามค่ำยามมืด
เออ แม่น ไป เราสิไป เราแวะมาหา นั่นแหละแวะมาหาเลย มันเล่นน้ำนั่นแหละเออ
นั่นแหละ
ว่ามาเล่นน้ำแล้วเรา ไปเฮ็ดงานแล้วก็สิเป็นอิหยังก็แม่นชีมนั่นแหละแนวบ่ลงหน้าเนี่ยคือว่าหา
แม่น
เออเบิ่งผมเบิ่งหยัง
มีหยังล่ะแนวอยากแนวกินนั่นแหละ
เอาบ่
<laughs>
ที่เราบอกเลยว่าสมงัว
สมงัว
เออเพราะว่าบ่ผมก็ได้เดินทางไปนี่แหละสวยๆพุ่นแหละบ่ได้ฟ้าวดอก ไปฮอดยามใดพุ่นแหละงานเพิ่นเลิกตี
เนี่ย
3บ่ เออ
โอ้อยากไปอยู่นะเฮ็ดจั่งใด
มันบ่ได้ เอามันบ่ได้จังนั้นแม่เฮาจองโต๊ะแล้วแม่บ่มีคนนั่งเด้บ่เฮาบ่มีคนไปก็บ่มีคนนั่งเด้ล่ะ
แม่นแหล้ว
เออ
แล้วก็จองเก้าอี้ไว้หม้องหนึ่งอะเนาะ
เออก็สิ
เออข้อยก็
ข้อยคิดว่าน่าจะเป็นแองจี้มานั่งว่ะ
เออบ่เป็นหยังให้แองจี้ให้หยังมานั่งก็ได้
แองจี้หมอนอิง หมอนอิงจังซี่นะเนาะ
เออเพราะว่าข้อยก็
เอออีหล่าอาจจะบ่ได้นั่นดอกเพิ่นหลายโต๊ะ
บ่ได้แม่นมันหลายโต๊ะ
เออก็อีหล่าก็ได้ยังแองจี้สิมานั่งนำเฮา หรือว่าผู้ใดก็ได้เนาะ
ผู้ใดก็ได้
เออแองจี้หรือหมอนอิง
ทีมงานแองจี้หมอนอิงล่ะว่าจองเก้าอี้ไว้แล้ว
จองไว้ซื้อจ่ายไปแล้วแต่ว่า
<laughs> จ่ายไปเบิดแล้ว
บ่ไปถือว่าจองไว้
แม่น
มันมี8เนาะมี8เท่ากับ7ไป7คนเนาะ แม่นไป7 คน
ไปเจ็ดแม่นไปเจ็ดเหลือข้อยผู้เดียวนี่ล่ะ
เออมันก็เลยบ่ครบ ของงานจักโมงอะ
7:30
อ๋อ
ปกติก็ ไปประมาณนี้ล่ะตีห้าครึ่งออกจากบ้านแต่ว่ามื้อนี้จะออกแต่เช้าแหน่ว่ามานี่ก่อน
เออเออ เออ บ่แฟนมันเฮียกล้องบ่
โอ้ยคือกันตั่ว <laughs> ตื่นแต่ตี
บ่ เออ
4พู้นแหล้ว
ได้แล้ว เป็นกำลังใจให้เราพี่น้องอันนี้คลิปนี้นะครับที่ลงเลยนี่ ฝากพี่ฝากน้องเขาคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจ
อืม
นะครับส่งกำลังใจทีมงานนะครับโดยรถตู้คันนี้เพิ่นมีบัตร VIP จอดรถเด้แองจี้ทักมาเมื่อคืนน่ะขอทะเบียนรถแม่น
นี่ล่ะนี่ล่ะ แม่นบ่
เขาก็เลยว่าไปขั้นก็โอ้โหแล้วก็เลยว่าชี้สามมาหานี่นะหรอก
อืม บ่ก็รถเพิ่นอยู่เด้คันหนึ่ง
ก็มันต้องขอโทษจากทะเบียนนี่เพิ่นทักเอาอีสั่งก็จอดใส่ก็ได้ดอกฮะ
บ่ เออ
มันก็มีหม้องจอดหลายอยู่แต่ว่า
โอ้ยจอดทางนอกก็ได้ดอกย่างเข้าไปน่ะ
แม่นคือ VIP คือเพิ่นสิเขียนทะเบียนไว้เลยนะ
อืม
แล้วเราก็มีหม้องจอดไว้เลยเขาล็อกไว้เลยนะ
เนาะ
สำหรับ VIP รถ VIP นะ
บ่เปลี่ยนเป็นรถตู้เป็นเอาผาดไปได้บ่
เอาไปได้เลย
<laughs> รถ VIP เนาะ
อ๋อ นั่นแล้วแล้วก็ประหลัดนี่ตื่นเต้นประหลัดอาบน้ำแปรงฟันแล้วบัดนี้ ตื่นเต้นก็โม่ดอกฮะ
เออ
แต่ว่า นี่ครับ
ก็สิได้อยู่ในหน้าจออยู่ในกลุ่มปิดหั่นล่ะโอ้ยลืมเอาไมค์มาให้เลานำ
เยอะมากแบบชื่อแล้ว
<laughs>
เปิดเพลงแบบเบาๆ
เออ
มันร้องที่มันพูดมาแล้วที่น่ะ
ไปยังเวียนพร้อมบ่ได้หลับได้นอนดอก
บ่ยังเพลงมันบ่ค่อยนั่นดอกเฮาก็ไปเรื่อยๆเฮาก็แวะ
อืม โอ้ยังบ่แจ้งอยู่เดะนี่
ตี 5:30มันแจ้งแล้วเด้ มันเริ่มแจ้งแล้วข้อยก็มาจอดว่า
ตะเว็นก็ยังบ่ทันออกตอนนี้จักเท่าใดแล้วนี่
แม่น ข้อยก็มาจอดเล่นอยู่นี่แหละนี่ออฟฟิศพี่น้องนะครับเราสิไปเฮ็ดงานแล้วภารกิจ
เฮ็ดงาน
หน้าที่การงานเราหลายยากช่วงนี้
มันคันบ่รับผิดชอบมันก็บ่ได้นะมันถิ้มบ่ได้
แม่น แต่ว่าก็บ่ได้มีงานเดียวดอกก็มีเรื่อยแหละเดี๋ยวก็สิเปิดวงอีก
แม่นเดี๋ยวก็พ้อกันคือเก่า
เปิดวงอีกบ่กฐินอีกได้ปะเนี่ย ใกล้ๆกันนี่ฮะ
เดี๋ยวคนละเดือนเดือนละงาน
เดือนละงานแต่ว่ามันใช้เวลา การที่จะ ไปนั้นหลายมื้อแหม
มันอยู่ต่างจังหวัดเนาะคือว่าน่ะคันมันงานแถวนี้มันก็เลิกงานเลิกหยังปลีกตัวไปได้อยู่
แม่นมันบ่อยู่แถวนี้ มัน แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นกันว่าสิได้ไปบ่แนวใดแต่ว่าเปิดวงอะสิไปอยู่แล้วแหละเปิดวงเพราะว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะ
แม่น
แต่ว่าตอนยังงานกฐินกลางสัปดาห์แหมมันเป็นกลางสัปดาห์แนวใดกับพี่น้องก็คอมเราเอา ของมาให้อีหล่า
แล้วฝากของไปล่ะว่าสิไปเบิ่งมันหั้น บ่ทันมื้อวานเลิกงานก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ
ฝากให้ลูกแล้วก็เล่าก็สิแล้วทีเล่าเลยเล่าของแท้แล้วไปอ้อมมาเล่าอีก
อ่าปิด
เติมน้ำมันน้ำมันไหนคือเก่าเลยเนี่ยรถคันนี้ที่เดินทางไปว่าไปกันจักคนนี่1 2 3 3 คนเลย
เอ๊ะ 3-4 คนตั่ว
ที่ครับไอ้จิมมันก็บ่ได้ไปเด้มัน
ผู้กวางเด้
3
ผู้กวางบ่ได้ไปบ่
4ไปแย่นับบ่ค่อยได้หรอกคนขับ
โอ้ก็นับนำกันตั่วไปนำกันอยู่เนาะ
เท่านั้นแหละ4 คน
เทิงคนขับเทิงผู้โดยสารแหล้ว
4 คนขากลับมา เอาจริงอะคู่หนึ่งกับเมียนั่งข้างหลังอะ2 คนน่ะเบิดเลย
นอน นอนเลย
ปลัดก็เรานั่งหงายแล้วเนาะ
เออ ไลฟ์สดไปนำ อันทางนี้ก็สิอยู่หน้าจอดอกบ่ได้อยู่หน้าเวทีนำเพิ่น
โอ้ก็อีไปก็สิบ่ได้นั่งแช่โดมนะเพราะว่า
อืม
ก็สิปล่อยเขาเจ้านั่งเลยอาทิตย์นี้ขึ้นมานอนเทิงรถอะนะ
อืม
เออแม่นบ่ซั่นน่ะเป็นเที่ยงคืน
ที่แรกคำนวณไว้อยู่คำนวณว่าสิไปอยู่คือว่าเลิกงานก็เหยียบรถไปทันนะพอดีทางพู้นเพิ่นมาทางต่างประเทศเพิ่นมามันก็เลย
เออ ตั้งผู้บริหาร
เออ
ต่างประเทศ
แม่น
ต่างประเทศว่าแม่นกัมพูชาแม่นบ่
บ่แม่นมาบ่ได้อันโอ้ย
อ๋อ อ๋อ เออ เอาโอเคพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจทีมงานแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจไว้ออฟพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่เดี๋ยวผมมีอัปเดตนะครับตลอดเส้นทางให้พี่น้องรับชมกันตลอดเส้นทางครับกรุงเทพสารคามเด้อพี่น้องเด้อมีติ่งมาแรงผู้ใดเข้าไปบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจจ้าครับบอ
นั่นล่ะ อืม อืม นี่ นี่ ครับนี่แหละครับก็มาฮอดนี่แหละครับมาให้กำลังใจทีมงานเนาะ ม่วนๆครับมื้อแลงผู้ใดไป บ่ได้ก็เพิ่นก็มีกลุ่มปิดอยู่ครับ
แม่จะเห็นวิกข่อยไป
เห็นแล้วโอ้สวยงามอยู่
เจ้าฮู้ว่าผู้ใดซื้อมาให้
<laughs> ไป
เมีย
โอ้ยคือสนับสนุนดีเด้อ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับนี่ล่ะคือมาแต่เช้าก็คือจุดประสงค์คือมา ส่งกำลังใจทีมงานนี่แหละครับเดินทางไปงานมีตติ้งนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ